สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีเกี่ยวเกี่ยวกับการติดตั้ง ผ้าม่านนะครับ โดยผ้าม่านส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราติดตั้งใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบรายละเอียดของสิ่งที่เราติดตั้งนั่นคือ นี่ครับ กระบอง โดยที่กระบองเหล่านี้ เราจะเห็นใช่ไหมครับว่า ตัวของอาคารนะครับมันจะมีอยู่ตรงสองช่วง มีช่วงสั้นช่วงยาว โดยสิ่งที่ เราจะลองครับ อย่างแรกคือ การใส่ผ้าม่านครับ เข้าไปในนี้ ครับ ต่อไปเราก็จะล็อกให้ตัวของผ้าม่านมันขยับไม่ได้นะครับ ก็จะมีที่หมุนที่อยู่ตรงส่วนของปลาย โดยเป็นการล็อกครับ เฮ้ย นี่ครับ ไม่ได้ ล็อกได้ วิธีการติดตั้งผ้าม่านง่ายๆครับ